ทุกคนครับแล้วทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้ผมจะฆ่าน้องเคตายนี่ธนู
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคนกดไลค์กันหน่อยครับทุกคนกดไลค์กันหน่อย
อยากตายไหม อย่ายิงอะนะ ยิงอะนะย่าอ้าวเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยช่วยกดไลค์หน่อย อ้าว
เอ็งเอ็งเดินไปหาธนูสิ อ้าว
อ้าว อ้าวทุกคนช่วยกดไลค์แล้วเย
อ๋อเขาโกรธตั้งนานนี่หว่าโอ้ยจบแล้ว
้ เย้เย้เย้ขอบคุณทุกคนมากครับ
โอ้ มุกอะไรวะเนี่ย ครับ เอาละครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็นี้นะครับรายการเหมือนเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้ครับรายการเปิด Lucky Block เช่นเคยเย
เย้้
แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องเคเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็เปิด Lucky Block Noob Team NoobTeam กับ Lucky Block Drinks นั่นเอง
โอ
ซึ่งบอกเลยว่า Lucky Block NoobTeam เนี่ยก็เป็นอีก
้
Lucky Block หนึ่งที่ผมแนะนำน้องเคเหมือนกันนะครับเพราะว่าของ Lucky Block NoobTeam เนี่ยเป็นของที่แบบเยอะแบบเยอะแบบแบบเยอะมากมากมากๆแล้วก็โหดมากๆอ่ะรู้แค่เนี่ยส่วน Lucky Block Drinks ก็ถามว่าโหดไหมก็เออจำไม่ได้ละ
อ้าว
เออแต่หน้าตามันสวยดีรู้แค่เนี่ยก็มันเป็นกล่องเครื่องน้ำกระป๋องอะดูดิมีแฟน
โอ้โห
มีแฟนต้ามีโค้กมีอะไรบ้างเนี่ยสไปซ์ อะไรก็ไม่รู้ของเขานะครับทุกคน
ที่เราที่เรากินประจำแหละเออกินประจำประจำอ่ะ
เออนั่นแหละ แล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับบัซไลท์เยียร์เองซึ่งบัซไลท์เยียร์เนี่ยเข้ามาจากการ์ตูนเรื่องที่มีชื่อว่า
ของชอบ
Toy Story นั่นเองไหนน้องเคเล่าหน่อยสิว่า Toy Story เนี่ยมันคืออะไร
Toy Story มันจะเป็นการ์ตูนประมาณว่ามันเป็นของเล่นที่มีชีวิตเว้ยที่แบบว่าทำให้คนที่มาเล่นอ่ะมีสีสันมากขึ้นแต่เวลาอยู่ต่อหน้ามนุษย์อ่ะเขาจะแกล้งทำเป็นของเล่นแต่พอตกกลางคืนมาเขาก็จะหนีออกจากบ้านเว้ยต้องไปดูกันสนุกสนุกมาก
อ่า หนีออกจากบ้านไปเที่ยวผับไปกินเหล้าแล้วกลับบ้านเมานอน
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมอย่างงี้ใช่ไหม
เมาไอ้นี่ของเล่นของเล่นกันมากินเหล้าเหรอ
เออ <laughs> โอเคตามทุกคนนะเดี๋ยวเรามาแลกกล่อง NoobTeam เกมดีกว่าแล้วกูจะพูด
อ่า
NoobTeam เกมทำไมว่ามันชื่อ NoobTeam โอ้ยกูจะพูดติดเกมมาทำไมเนี่ย อ่ะวางเลย
อ่ามา
NoobTeam พร้อมแล้วก็เปิดกันเลยปึ๊บ โอ้โห
โอ้โหเกลือแดกไปแล้ว
เริ่มมาเกลือทั้งสองโอ้ยกูสัตว์โอ้ยอย่างดี
เฮ้ยได้ความมาว่ะ
อุ้ย โอ้ย damage เท่าไหร่ damage เยอะแน่เลยกูว่า หัวเราะอย่างงี้ต่อไป
<laughs>
drink บ้าง drink มันจำมันมีแล้วบ้างเนี่ยจำไม่ได้ละแอปเปิลทอง มันเกี่ยวอะไรกับเครื่องดื่มมันแอปเปิลทอง ไม่ได้เกี่ยวเลย
โอ้โห
อ่ะ drink รอบหนึ่ง เอ้ย
อุ้ยได้ที่ขุบมาเรือนแสนด้วย
ฟ้าร้อง เรื่องแสงเหมือนกันเว้ย
โอ้โห
เรื่องแสงเหมือนกันเรื่องแสงเหมือนกัน
โอ้โห
โอ้ยฟ้าร้องฟ้าร้องต้องมีโอ้
โอ้โห
ย
หนูได้ของดีกว่าพี่บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เซเว่นอัพอ๋อ pickaxe เซเว่นอัพไอไอเซเว่นอัพไอสไปซ์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่เคยกินอยู่อร่อยมาก
อ่ะโอ้ย NoobTeam นายทำให้เราผิดหวังสิเราอุตส่าห์อวยนายไว้นะ ไม่ไหวละ เสกโต๊ะ craft ก่อนเราอุตส่าห์อวยนายไว้ตั้งเยอะนายอย่าทำให้เราผิดหวัง
อุ้ย
อ่ะร้อยบวก NoobTeam ฮะ
ได้ชุบต่อแล้วเว้ย
โอ้โหให้เพชรกูมา
ช่วยชุบก่อนแล้วพี่
เออรู้แล้วบวกบวกดีป่ะทุกคนผมกลัวบวกแล้วมันเป็นลางร้ายอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมบวกสักสักกี่กี่บล็อกดี
ฮะ
สักเอ่อ สักหกกล่องละกันมา NoobTeam หกกล่องบวกปุ๊บอ้าวยัง เฮ้ยได้ขวานมา
เฮ้ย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 
โอ้โห damage ถ้ามันเยอะขนาดนี้นะแค่
อะไรอ่ะ
damage ขวานโง่ขวานซีโน่ ซีโน่ damage ที่โคตรเยอะอะ
จริงปะเนี่ย
เออ อันว่าตีก่อนแตกได้อ่ะ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรมันเป็นแร่อ๋ออ๋อโอเค
อันนี้เป็นเคียว เอช สาม Gamer damage เก้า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  เอ้ยอันนี้เท่กว่างั้นถือนี้ดีกว่า
อุ้ยได้ชุกกรอบไปซี่ว่ะ
สีเขียวไม่เท่เก็บไว้เราเน้นเท่
อุ้ย
ไม่เน้นโหด
อุ้ยอุ้ยบินได้แล้วพี่ไปแล้ว
เอ้ย
อุ้ย
นี่ขนาดระบบเนี่ยแล้วอะไรมันตกลงมาวะหิมะ เหรอ อ๋อ เอาเอาแล้วอะไรเข้าตัวกูวะ
อะไรอะอะไรอะพี่
แล้วบินแล้วแล้วบินไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ
นี่หนูอยู่ตรงนี้
อ๋อไม่เก็บของ
ใช่ใช่
เฮ้ยได้รองเท้ามา เออกูบินได้แล้วอ้าวรองเท้าเดียวกันนี่หว่า
วาย
เรื่องรองเท้าเดียวกันเลย
อุ้ยได้หมดแล้วว่ะได้หมดแล้วอู้ ทำไมไม่ได้แต่ของดีวะ รอบนี้
โอ้ยโอ้ย เสียงโชค ได้เป็นเพชรทองโอ้ยกูบวกจะรู้จะบวกไงแล้วเนี่ยกูบวกดีก็ได้วะ บวกดีสักหกกล่องทุกคนจะได้เสมอกัน อ่ะดิ้งร้อยบวก เฮ้ย
เป็น
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เน่งเอ้ย
อะไรอ่ะ
กล่องดิ้งถ้าเราไปบวกมันจะบั๊กไง ห้ามบวกกล่องดิ้งนะ
โอ้โหตายแล้ว
แล้วเสียไปหกกล่องฟรีเลยอะแม่งเอ้ยถ้าเปิดแล้วคือมันจะไม่ได้ของถ้าเราไปบวกอะไอ้กล่องดิ้งอะ
เฮ้ยหนูได้ไอไอนี้มา
อุ้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
อัน อันนี้แฟนต้า
น้ำ
ใช่ไหมแฟน
เอาหนูก็ได้แฟนต้าเหมือนกัน
ใช่แฟนต้าหรอวะ เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของของพี่ไม่ใช่แฟนต้าของเองอะแฟนต้า
ใช่ใช่ใช่
ของพี่มันเป็นอะไรเนี่ยมิดอินด้ามิลินด้าเออมิลินด้าของเองแฟนต้าของพี่มิลินด้า
ว้าว
นั่นแหละคนละอย่าง
อู้ ทำไมมันโอ้โห โอ้หนูได้โชว์กอกของดีๆแล้วพี่ เจอกันพี่
อันนี้เกาะโคโคโคคาโคล่า ได้แต่ก่อจากพวกกล่องไอ้ดิ้งเลยไอ้พวกไอ้ NoobTeam ไม่ให้เสื้อก่อเลย ที่จริงมันมีทุกคนก่อไอ้ไอ้ก่อจาก NoobTeam แต่มันไม่ให้เอาเลย อันนี้อะไรวะ กินได้ อ่านไม่ออกทุกคน กินแล้วได้ก่อแดงมา
อ่านไม่ออก
ได้ก่อแดงหกอัน
ได้ชุดเกราะครบแล้ว
รองเท้า มองไม่เห็น ใส่แล้วบินไม่ได้ทุกคนไม่ใส่นะ
อุ้ยอะไรอ่ะตกโอ้โหตกใจหมด
obsidian เอ้ยไม่ใช่ obsidian อะไรวะหินหินดินดานเขาเรียกว่าอะไร bedrock เออ bedrock ใช่ไหมวะ
เออเป็นล็อกเป็นล็อกใช่ใช่อุ้ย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 อะไรเนี่ย
เออ ว้าย อุ้ย แล้วไม่ตีมันล่ะ
ตีแล้วตีแล้ว
ได้เสื้อเกราะมา โอ้ยบัฟมันเยอะมองไม่เห็น เออ เออเอออันไหนมันเดียวกันวะ ไม่ต่างแล้วทุกคนบัฟเดียวเอ้ยหมายถึงว่าได้เกาะเดียวเหมือนกันเลย อ่ะ
นี่อะไรวะ
อันนี้ดาบธรรมดาไม่เอา โอ้โห แรกๆมาเอ้ยกางเกง อันนี้กางเกงแฟนต้าแหละแฟนต้า ได้ครบเสร็จแล้ว NoobTeam โอ้ย
เอาเอาเอาตายแล้ว
มิสเตอร์ทีคุงคิตตี้ระเบิดตาย อ่ะ อันนี้ emerald ไหนอยากลองพี่ไอ้ขุดมันขุดเร็วไหม ถามว่าเร็วไหมก็เร็วอยู่นะ
เฮ้ยไหน
เออทีเดียวแตกแต่ถ้าบินมันไม่แตกทีเดียวเองเองได้เองได้ก่อจาก NoobTeam บ้างไหม NoobTeam อ่ะ
มุกทีมอัน จำยำยำหนูหนูสุ่มก่อนแต่อันเนี้ย
อ้าว นี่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 พาพาเพื่อนมารู้จักอ้าวเฮ้ยมึงกลับมานี่ก่อน
ใช่
นี่นี่
เอ้ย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 อะไรอ่ะ
นี่นี่มาดูนี่มาดูนี่
ไม่ไม่ไม่เอาไปเอาไปเอาไป
นี่
เอาไปเอาไปเอาไป
นี่แค่ตัวพองเฉยๆมันไม่ระเบิดมันเป็น friendly creeper มันแค่ตัวพอง
อุ้ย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 อะไรอ่ะ
เฮ้ย อันนี้แท่ง stick โอ้โหขนาดแท่ง
อุ้ย
stick มันยังมี damage knockback อะ
ว้าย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 ตายแล้ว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 
ไม่เห็น knockback เลย knockback ตรงไหนวะ อ่ะดิ้งต่ออันนี้ยา เอ่อ
อุ้ย
ไอ้ buff buff กาทุกคน
ประกาศ
อันนี้เป็นขวาน damage หกโอ้ย เฮ้ยเสียงตึ้ง โอ้ damage สามร้อยแต่มีเสียงตึ้งให้กูนึกว่าเจ้าของดี
อุ้ยอะไรอ่ะ
แล้วได้ของกินจากเครื่องดื่มดิ้งบ้างไหมเฮ้ยอันนี้ Red Bull
หนูหนูได้หนูได้แต่เครื่องดื่มอ่า
Red Bull ดีกว่าทุกคน
น้ำส้มอ่ะ น้ำส้มอย่างเดียวเลย
อ๋อน้ำส้มมึงเดียว อันนี้รองเท้าบินไม่ได้ อ่ะต่อไป ของกินอยู่ไหนเอ้ยนี่ได้ก่อมาแล้วโอ้
โอ้ ย
อะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะ
อ้าว อ้าวพาหนูไปไหนอ่ะ
อะ
อ้าวแคกเหรอ
กูใส่ก่อแค่ชิ้นเดียวเกมแค่เลยใช่ไหม โอ้ย
แคกเลยโอ้โห
ทุกคนครับตอนนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมหนึ่งเกมมัน crash ดูนะ
ทำไม
พอกูใส่
ทำไม
อ้าว มันหายไปแล้ว อ่ะเปิดเซิร์ชแล้ว
โอ้จริงดิ
น้องเคเข้ามาก่อน น้องเคเข้ามาก่อน คือ
ได้ได้ได้พี่
คือเอาเป็นว่าตอนนี้ใส่เสื้อก่อฟ้าผ่าแบบ คือรัวมากเข้าใจไหม
อ่า
นั่นแหละคือฟ้าผ่ารัวมากมันเกมมาเลย crash อ่ะ
โอ้โห
โอ้ยเมาส์กูสลับโอ้โหไปถึงขั้นเมาส์สลับเลยครับทุกคน กางเกงกูหายไปเลย แล้วคือมันระเบิดกางเกงแตกแล้วคือมันฟ้าผ่ากางเกงแตกไปด้วยอ่ะ
ว้าว
ถ้าน้องเคได้กางเกงจากไอจากไอ NoobTeam อ่ะอาจจะเกม crash ก็ได้นะถ้าใส่อ่ะไม่แน่นะ
ไหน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 หนูขอดูหน่อยกางเกง
ไม่มันมันหายไปแล้วอ่ะ
โอ้โห
เมื่อกี้ถอดปุ๊บหายปั๊บเลยอะไรวะแล้วมันหายไปไหนวะ
ไอ้เหี้ย มันหายได้ไงอ่ะ
งงเหมือนกันเออบอกแล้วว่าของ NoobTeam มันโหด ชื่ออ้าวขุดไม่ได้ ให้ buff ผลแอร์กูอีก
อ้าว
เออเคลียร์ buff ก่อน
โอเค
น้องเค
อะไร
กูขุดไม่ได้
ว้า
<laughs>
แค่แค่เอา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 บัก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 
เอา ต้องทับคิวละ เออได้ยังวะ ต้องใช้ pickaxe ขุดเมื่อกี้อ่ะอันนี้ใช้มือเปล่าแล้วเออได้ได้ได้
โอ้โห
อย่าอย่าเอาตีไม่ได้เออ
อ่ะ
กูขอก่อแบบไม่ต้องโหขนาดนั้นก็ได้ขอก่อแค่ธรรมดาก็พอมึงไม่ต้องโหขนาดถึงขั้นฟ้าผ่าเยอะขนาดนั้นเกมแคร์ก็ได้นะจ๊ะ
เกมแคลช
เฮ้ยนี่ได้ก่อมาอีกแล้ว อ่ะอันนี้จะก่อ NoobTeam นะ
อ่ะฮะ
โอ้โห ก่อโคตรกากก่อกากมันก็มีนี่หว่า โอ้ย แต่ก่อได้มาเมื่อกี้เป็นก่อดาวอ่ะดาววิบวับวิบวับวิบวับอ่ะเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ก่อนี่เนี่ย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 ไอ้ก่อนี่แหละเนี่ยเนี่ยที่ถือเนี่ย
โอ้ ไหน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  อ๋อ
อ่ะ
นี่เหรอ
เออเดี๋ยวลองใส่อยู่นะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแคกเดี๋ยวแคก
อ่ะ ใส่แล้วหู
อะไรอ่ะ
โคตรโหดตีโคตรไกล
เฮ้ ยเฮ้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 ยเกินอ่ะโหดเกินอ่ะ
โอ้
โหดเกินอ่ะ
โอ้
อ้าว
แตกแตก ได้ก่อมาดูทีมาแล้วเว้ย หัวไม่ดีแต่กางเกงมันดี
โหด
กางเกงมันดีกว่า
โหดเกินโหดเกิน
เอ้ยหัว หัวกูมีแล้วกูไม่เอาแต่มันไม่ unbreakable อ่ะถ้าต้องขี้สุดแล้วกันเราจะตายก็ได้อ่ะ เอาไงดีวะ
หรอพี่
เออมันมันไม่ unbreakable อ่ะ โอ๊ยอ้าวอะไรเนี่ยอ้าว เอ็งเอ็งใส่ก่อนเหรอ
อ้าว เออใช่พี่เอาออกแล้วเอาออกแล้วโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโหดเกิน
หมาแมวตายหมดเลย
โหดเกิน อ้าวพี่หนูขอโทษหนูไม่รู้
ก่อก่อจะกองไหน NoobTeam เหรอ
ใช่ใช่พี่
เออทำไม NoobTeam ก่อมันโหดจังวะ
จริง
ว้ายระเบิด
โอ้ว้าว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 ปุ้งโอ้โห
อ่ะ จะหมดแล้วนะเหลือสิบเอ็ดกับสิบสี่ อันนี้กางเกง อ่ะก็ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย
ของหนูของหนูเหลือสามสิบกล่องอะ
รองเท้าไม่เอาผมจะเอาแค่รองเท้าด้วยนะเพราะรองเท้าด้วยที่ได้จะจะไม่เปลี่ยนรองเท้าแล้ว
จะรีบ ไว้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 
รองเท้าเหล็กออกมาทำไมกูไม่เอาแอปเปิลทองได้อยู่ อ่ะ
ได้อะไรวันนี้
มาไม่เอา เอ้ยอันนี้เฮ้ยมีเวลได้เสื้อเกราะไม่ก็ดาบ เฮ้ย ตึ๊บ
อะไรอ่ะ
น้องเก้เคยเห็นเปล่าวะเนี่ยดูดิ ตึม
โอ้ โห
จะได้อะไรจะได้อะไร ได้อะไร
โอ้
โอ้ ได้ดาบมา
โอ้ยโหดเกิน
damage damage infinity ยา
โหดเกินพี่
damage infinity เว้ยโอ้โห ได้ดาบ damage infinity มา
เอาแล้วพี่ชนะแน่เลยรอบเนี้ย
มันก็ไม่แน่หรอกมันก็ยังเราไม่ได้สู้กันเลยเราจะไปดูกันได้ยังไง
โอ้ยอันนี้ก็โหดแล้วว่ะ
เรายังไม่ยุ้ยฝนกันเล้ย
อันนี้ก็โหดแล ว
เฮ้ยได้ของกินมา โคคาโคล่า
อุ้ยอุ้ย
เออกินแล้วได้ก่อแดงแปดอันเออ ก่อแดงแปดอันก็อันนั้นละมั้ง อันนี้เป็นรูทบีเป็นเบียร์เหรออ่านไม่ออก เออกินได้แค่ speed เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
กาก เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ววะ
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่านะ
เฮ้ยหนูเดินขั้นหนูหนูเดินโอ้
อ่ะ อะไร
หนูเดินหนูเดินหน้ามันร้อนหลังหนูเดินหลังร้อนหน้า
น่าจะเป็นที่บัฟอ่ะเดี๋ยวเคลียร์ให้อ่ะหายัง
โอ โอเคหายแล้วโอ้โหกดปุ๊บมึนเลย
มาห้ากล่องสุดท้าย จะได้เกราะไหมเกราะเสื้อเกราะ ธนู
อืม
ได้ธนูมาตีไม่ออก ธนูซีไอพวกไอพวกของซีโน่จากกล่อง NoobTeam มันกากมากทุกคน นั่นแหละนะ เอ้ยอันนี้อะไรวะอ๋อทราย
อะไรอ่ะ
สองกล่องสุดท้ายเอาไงดีวะบวกเดียววะเออบวกดีกว่า มาลุ้นกันกล่องร้อยบวก โอ้ยได้เพชร้
โอ ยเกลือเกลือเฮ้ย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 ดูขอโทษดูขอโทษ
โอ้ยโอ้ ย โอ้โห
ดูขอโทษดูขอโทษ
ใหญ่จังวะ อะ
อ้าว
แค่อีกแล้ว
แค้นเลยอ่ะ
โอ้ยกูเหลือแค่หนึ่งกล่องสุดท้ายในเกมมาแค่นี้ มาครับทุกคนกลับมากันต่อมากล่องสุดท้ายของผมจะได้อะไรกัน ขอเสื้อกอเถอะเอ้ยให้น้องเคเปิดให้ดีกว่า อ่ะน้องเค
มา
เชื่อหวังน้องเคเปิดให้หน่อยเผื่อได้เกาะ เฮ้ย
อะไรอ่ะแหลกอะไรอ่ะ
เป็นแร่
แร่เหรอ
เออเป็นแร่ไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออก
แร่อะไรอ่ะ
เฮ้ยไหนลองค้าดูสิ
ลองค้าดู
ปึ๊บ
โอ้ยเกลือหนูได้แต่ของเกลือเกลือ
แล้วก็ใส่ โอ้โห แร่โคตรกากเลยโอ้ย อ่ะ ตอนนี้น้องเคเลยกล่องผมหมดละ
เหลืออีกสิบกล่องพี่แป๊บหนึ่ง
สิบกล่องของอะไรดิ้งเหรอ
ลิงก์ดันเดียวชี
โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ไปรอน้องเคเปิดเสร็จแล้วก็ไปจัดของเราก็ไปสู้กับบอสบัซไลท์เยียร์เลยครับไปรอกันเลยอ่ะครับทุกคนตอนนี้น้องเคก็จัดของเสียเนาะแล้วก็เปิดเสียเนาะมาพร้อมหรือยังพร้อมแล้วกิน
ใช่
buff เลย
พอแล้วโอเคมา
กิน buff เลยครับ จัดเต็มจัดเต็มบัซไลท์เยียร์ จะโหดสักแค่ไหนเชียว
มา
ตอนนี้เราตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่เหรอเป็นมนุษย์อ่ะมันจะขยับได้เหรอมันจะไม่เป็นตุ๊กตาเหรอ
เอ้ยมันขยับได้ลองเปิดดูพี่
เอออ่ะงั้นเราไปรอเปิดกันเลยไปกันเลย มาบัซไลท์เยียร์
มา
ย่าอ้าว
อ้าวอ้าวเฮ้ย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 
อ้าย อ้าย
เฮ้ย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 
นี่ขนาดดาบ damage กูฟรีฟรี infinity อ้ายโอเคตาย
อ้าว อ้าว อุ้ย โห โหเกิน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 โอเค
อยากจะบอกว่าที่ผมมาที่ผมโหดเพราะอะไรไม่ใช่อะไรนะเพราะผมมี buff ตีไกลเว้ย นั่นแหละ
โอ้
เองเองเองไม่ได้มี buff ตีไกลใช่ไหมล่ะเองเลยตาย
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละอะเดี๋ยวขอรอบอสเกิดอีกรอบนึงก่อนขอสู้อีกรอบนึงก่อนรอบนี้เราขอฉายเดี่ยวไปเลย
มา
หรือไงน้องเคสู้อีกรอบไหมอ่ะน้องเคเข้าไปหาดิ
อ่าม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 าสู้อีกรอบ
อ่ะเข้าไปเข้าไป อ่ะให้น้องเคลองตีดิ
โอ้โห ตีรัวมาก
โอ้
อ่ามา
ทำไมทำไมรอบนี้อึดวะ อ่ะ
เอาเอาเอาอ่า
โอเค ก็ถือว่าเราก็ชนะบอสไปแล้วทุกคนมาต่อไปศึกของเราเลยดีกว่ามากิน
สวย
buff เลย
กินบัฟแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอกินบัฟ
ศึก ศึกของเราจัดเต็มแน่นอนไอ้ฮีฮีฮี รู้ผลแพ้ชนะแล้วมั้งตอนก่อนสู้ทุกคนน้องเคว่าน้องเคมีของลับนะทุกคน ของลับอะไรหรอ อยากรู้จังเลย
มามามา
มาพร้อมยัง
มาพี่พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ลุยเลย
โอ
ของลับอะไรหรอ
้
ของลับอะไรหรอ
เนี่ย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 แล้วหนูจะตีไม่ได้อะ
อ้าย อ้าย
โอ้ โห
ของลับอะไรหรอของลับอะไรหรอ ตายสิเอ
โอ้ยตาย
อ
อุ้ย
ของลับอะไรหรอไหนน้องไหน
เนี่ยพี่เนี่ย
ไหน
ดาบแรงแต่มันต้องตีไกลอ่ะ
อ๋อดาบนี้ได้มาแล้ว
อ๋อ
อ่ะ เอ็งดูดาบพี่ดาบอันนี้นี่เนี่ยที่ที่ถือเนี่ย
ไหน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 
นั่นน่ะ ถีลุงลุงนั่นน่ะ
โอ้
โอ้อะไรยังไม่ได้เก็บเข้าตัวเลย เออ เห็นไหม damage infinity อ่ะ อ่ะไหนลองตีมาดิ
โห infinity
รัวๆดิ รัวๆรัวๆตีรัวๆดิ อยากรู้มันจะตายไหม
เอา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 
อ่ะรัวๆรัวๆอ้าว อ้าว
โอ้โหแต่หนูตายเองอ่ะ
เออ ถือเองตีพี่โดนเองก็ตายเองอยู่ดี
เอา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 บอสหนูจะตีหนูอ่ะ
โอเคทุกคนก็ถือว่าเราก็ชนะกับบอสแล้วก็ศึกสู้น้องเคทุกคนถือน้องเคตีผมโดนยังไงน้องเคก็ตายอยู่ดีอ่ะน้องเคตีอีกรอบหนึ่งอ่ะตีมาตีเอาดาบใช้ดาบสิ
ใช่ ไหน
มันสะท้อน
เนี่ยแล้วหนูก็แล้วหนูมันจะสะท้อนไง
อ่ะเดี๋ยวลองถอดหัวให้ดูอ่ะถอดหัวละ
เออ
ไอหัวโหดเมื่อกี้
โอ้โห
มันมันสะท้อนไหม
อ๋อหัวโหใช่ไหม
โอ๊ยโอ๊ยโอ้
นี่เลยหัวโหโหไง
โอ้โห พอพอใส่หัวนี้แบบ โอ้โห
หนูหนูคือไม่อยากใส่นะ
เออ แล้วไม่ใส่หัวนี่เหรอวะหัวโคตรโหดเลย โอ้ แล้วเขาก็ไม่ใส่หัวโหดทุกคนได้หัวโหดมาแล้วก็ไม่ใส่อะไรวะ เองต้องเป็นคนยังไงวะ เนี่ย
เดี๋ยวไอ้นั่นไงเดี๋ยวตายไวพี่เดี๋ยวมันไม่สนุก
มันแค่อยู่ใกล้มันก็แบบติดสโลเนี่ยจนแบบมันเดินแทบมันเดินไม่ได้นะเว้ย
เออโอเค
เออนั่นแหละครับโอเคตามทุกคนก็ใครอยากน้องเคโง่ก็แล้วแต่ทุกคน
โอ้โห
ไม่ใส่เองเรา
โอ้โห หนูอุตส่าห์แบบโอ้โหเอาหมวกออกเลยนะเนี่ยไม่นั้นเดี๋ยวตายทั้งโลกเนี่ย
โอเคทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราสองคนนะผมส่วนช่องเคเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description น้องก็อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็กดเอ่อติดตามให้น้องเคนะครับผมทุกคนอย่าลืมนะ
ครับขอบคุณมากนะคะกดดีเยอะนะ
ครับผมบ๊ายบายนะครับน้องเค
บ๊ายบายเจอกันค่ะบ๊ายบาย